โฮโฮโฮโปรไฟล์ผมเท่ไหมฮะ ใช่ครับ เพราะอันนี้ก็คือของรางวัลที่ผมได้มาจากฟีเจอร์ใหม่ และบอกเลยว่าเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆสำหรับสาย collector นะครับ หรือสายนักสะสมนั่นเอง ซึ่งเราสามารถมาดูฟีเจอร์นี้ได้ทางกดไปที่โปรไฟล์ตัวเองนะครับ ซ้ายบนหรือไปหน้าล็อบบี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ แล้วกดไปที่โปรไฟล์ตัวเอง ขวามือเลื่อนลงมาเล็กน้อยอันที่สี่นะครับ Collection อันนี้แหละคือฟีเจอร์ใหม่ที่เราสามารถรับของรางวัลได้มากมายจากการที่เราสะสมชุดนู่นชุดนี่ปืนนั่นปืนนู่นอะไรมากมายนะครับ ก็จะสามารถมาปลดล็อกของรางวัลพวกนี้ได้นะครับ และบอกเลยว่าของรางวัลพวกนี้มีแต่ของใหม่ๆ และน่าสนใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ที่คล้ายๆกับเหรียญห้อยตามเสื้อของทหารยศสูงๆนะฮะ และผมเปรียบเทียบอย่างนั้นทำไมเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะ นอกจากนั้นก็ยังมีอะไรอีกมากมายรวมถึงทั้งตัวกรอบชื่อ ตัวตารางที่เราเอาไว้แสดงเหรียญต่างๆที่เราสะสมได้ หรือในหมวดหมู่นี้เรียกว่าสติกเกอร์นะครับ ป้ายแสดงเลเวลของการสะสมของเรา โปรไฟล์ ฉายา ท่าเต้น คำเชิญแบบ cool cool บอกเลยว่า cool มาก cool กว่าการแข่งไก่บางอันอีก กรอบชื่อที่แบบ cool กว่าเดิม ท่าเต้นที่แบบเจ๋งมากๆ อันนี้ผมก็ได้มาแล้วนะบอกเลยว่าเจ๋งมากๆนะ แบบเจ๋งมากๆ รวมถึงอันนี้ก็คือ background หน้าโปรไฟล์ที่เพื่อนๆเห็นนะต้นคลิปนะครับสำหรับใครที่แบบว่าสะสมของไว้เยอะมากๆ แต่ไม่ได้แข่งไก่ไม่ต้องกลัวนะครับ ทุกอย่างเนี้ยมีเหมือนของแข่งไก่เลย cool ๆแล้วบอกเลยนี่แม่งเท่จัดสีทองอาราม ใครที่แบบเวลสูงๆนะ
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ อีอี
เนี่ยดูดิ เมื่อเพื่อนๆได้ทำการกำจัดศัตรูเป็น last shot นะครับ หรือก็คือโจมตีศัตรูตัวสุดท้ายนะ ก็จะมีเอฟเฟกต์สุด cool ตอนจบ เปลี่ยนฟ้าอากาศ ให้กลายเป็นพายุ ทอร์นาโดขึ้นมา คือเวอร์มาก คือแบบเวอร์จัดเวอร์จัด อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะเปลี่ยนสัญลักษณ์นะครับ เวลาเพื่อนๆฆ่าศัตรูได้แล้ว มันก็จะเป็นเป็นสีทองอะจากสีขาวอะไรเงี้ย เออ ก็เข้าใจเล่นเนาะ อันนี้ก็เปลี่ยนชื่อเราให้กลายเป็นสีเหลืองหรือสีทองนั่นแหละ เออ ก็เข้าใจนะ เข้าใจทำนะ pubg เข้าใจทำนะ และเลื่อนลงมาอีกสักเล็กน้อยนะครับ มันก็จะเห็นทางด้านของตัวกระดานติดป้ายของเรานี่แหละครับ หรือติดสติกเกอร์ต่างๆนานาที่คล้ายๆกับตัวเหรียญยศต่างๆนานานะครับ ก็สามารถเลือกได้ตรงนี้นะ แล้วคนอื่นที่มาดูตารางนี้ก็สามารถมากดไลค์ได้ โอ้ย คนนี้เขามีชุดนี้ชุดนู้นชุดนั่น แล้วมีอาชีพเป็นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็สามารถมาแปะไว้ได้นะครับ แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ผมให้ความสำคัญมากที่สุดนะ เพราะมันยังมีอีกฟีเจอร์หนึ่ง เลื่อนลงมาอันที่สามนะครับ Treasury บอกเลยว่าเจ๋ง สุดๆไปเลยก็คือทางด้านของตัว เอ็ม สี่ และ เอ เค เอ็ม เพื่อนๆสามารถสะสมกระบอกพวกนี้ได้เพื่อที่จะเอาคะแนนให้ได้เยอะๆนะครับ และเมื่อคะแนนถึงเมื่อไหร่เพื่อนๆก็สามารถรับของรางวัลต่างๆนานาได้เหมือนกัน ซึ่งของรางวัลมันน่าสนใจกว่าที่คิดนะ อันนี้ก็เป็นแค่สติกเกอร์โง่ๆ เลเวลสามก็ไม่มีอะไรมาก แค่ของ display หรือของตั้งโชว์นะครับ แต่เลเวลสี่และเลเวลห้าเนี่ยแหละที่ดูน่าสนใจมากๆ ก็คือเลเวลสี่เป็นเหมือน StatTrak นะครับ ที่เพื่อนๆสามารถดูได้ในเกมเลยว่า ระหว่างที่เราเล่นอยู่นั้น เราฆ่าศัตรูด้วย เอ็ม สี่ ไปแล้วกี่ตัว และใช่ มันสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่ตาเดียวนะ มันสะสมไปเรื่อยๆ อันนี้น่าสนใจมาก น่าสนใจมาก และสามารถไปตั้งค่าได้ใน setting ปุ่มนะฮะ มันจะมีให้ปรับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาโยจะวางไว้ตรงไหนของหน้าจอนั่นเอง เจ๋งดีนะ และอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ของตั้งโชว์เนาะ แต่มันก็เท่ดี และเป็น emote อีกอันหนึ่งที่สามารถใช้ในเกมได้ด้วยนะครับ เช่นเดียวกับทางด้านของ เอ เค นะ ผมก็ปลดล็อกจนได้ไอตัว StatTrak แล้วนะครับ และนั่นก็คือฟังก์ชันใหม่อีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์กันดูนะ